สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดาว มยุรีย์ประกาศลาวงการ ดาว มยุรีย์ประกาศลาวงการ หลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับดาว มยุรีย์ที่เตรียมประกาศลาวงการ ไม่ยึดติดชื่อเสียง โดยเผยเรื่องงานในตอนนี้ของตนก็เริ่มน้อยลง แต่ก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะจะถอยออกจากวงการเพลงแล้ว เนื่องจากก็ร้องเพลงมาเกินครึ่งชีวิตแล้ว บวกกับอายุด้วย ตนก็เหนื่อยขับรถเหนื่อยเดินทาง เลยจะต้องรับงานให้น้อยลง หรือไม่รับไปเลยก็เป็นได้ การที่ตนเดินสายธรรม ตนก็ไม่ได้ยึดติดกับชื่อเสียงแล้ว งานจะมีเข้ามาหรือไม่มีก็ได้ แต่เมื่อก่อนนี้ เมื่อตอนที่ตนยังไม่เดินสายธรรมะ พอไม่มีงานตนก็ฟุ้งเฟ้อคิดมากเกิดความเครียด แต่ทุกวันนี้ตนคิดได้แล้ว ตนก็เคยดังมาแล้ว ทุกอย่างก็มีหมดแล้ว เมื่อถึงเวลาที่ต้องหยุดไปทำสิ่งที่เรารักก็ต้องหยุด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะมีผลงานเพลง ปล่อยออกมาให้ฟังอยู่บ้าง หรือไม่มีเลยก็ได้ หากถามว่าคิดนานไหมที่ตัดสินใจจะหยุดร้องเพลง เจ้าตัวตอบว่าเพิ่งจะมาคิดในช่วงโควิด-19 เพราะมีความรู้สึกว่าจะต้องถอยห่าง ไม่ต้องยึดติดอะไรมากมาย จากที่จะไม่ร้องเพลงแล้ว ก็ไม่ได้ใจหายอะไรรู้สึกเฉยๆ ทางด้านแฟนคลับก็ยังไม่ได้บอกใคร บอกแค่คร่าวๆตามรายการต่างๆบ้างนิดหน่อย แต่ยังไม่ได้บอกอย่างเป็นทางการ หลังจากนี้สิ่งที่วางแผนไว้จะดูแลสุขภาพดูแลลูก และลุยงานด้านธุรกิจ พักผ่อนให้เพียงพอทำบุญ ตอนนี้ก็สุขภาพดีขึ้น สิ่งสำคัญเลยตนเชื่อเรื่องการทำบุญ ตนทำบุญมาตลอดและไม่เคยทิ้งการทำบุญ ยิ่งช่วงนี้โควิด-19 ตนก็อยากให้ทุกคนสวดมนต์ก่อนนอน บุญเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเราทั้งชาตินี้และชาติหน้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ